ทำทำทำพวกเรามาทำห้าสอ อย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจทำวันนี้หรือว่าวันไหนก็ทำกันได้พวกเรามาร่วมมือกัน
ก่อนจะมาเป็นธกส ในปี สองพันห้าร้อยแปด ในการประชุมผู้นำกลุ่มชาวนาทั่วประเทศครั้งที่สาม ณ พุทธสถานจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอมกิติขจรเป็นประธาน ผู้นำกลุ่มชาวนาได้เรียกร้องให้รัฐบาลจัดตั้งสถาบันการเงินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยแทนธนาคารเพื่อการสหกรณ์ รัฐบาลมอบหมายให้คณะกรรมการสินเชื่อการเกษตรแห่งชาติศึกษาความเป็นไปได้เสนอสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติหรือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในปัจจุบันและเสนอคณะรัฐมนตรีตามลำดับหลังจากนั้นแต่งตั้งคณะทำงานสามคณะได้แก่ หนึ่ง คณะกรรมการจัดตั้งธกสซึ่งมีหม่อมหลวงเดชสนิทวงศ์ณอยุธยาเป็นประธาน สอง คณะทำงานยกร่างพรบธกสซึ่งมีนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นประธาน สาม คณะทำงานเตรียมการก่อตั้งธกสซึ่งมีนายจำเนียรสารนาถเป็นประธาน ในระหว่างเสนอพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดรับสมัครพนักงานรุ่นแรกในปี สองพันห้าร้อยแปด และจัดอบรมพนักงานรุ่นหนึ่งจำนวน หนึ่งร้อย คนให้มีความรู้เพื่อเตรียมการดำเนินงาน เพื่อเตรียมการเปิดดำเนินงาน
อย่าปล่อยให้รกรุงรังผ่านมาผ่านไปมันดูไม่ดี
ส่วนเลขานุการท่านผู้ว่าการ
ถ้าสอช่วยได้ทุกทีเอาลองดูสิลองดูลองดูซอที่หนึ่งคือร่วมกันสะสางสิ่งของไม่ต้องการก็โยนทิ้งไป ซอที่สองคือซอสะดวกจัดของให้เป็นพวกสะดวกดูดี ซอที่สามคือซอสะอาดพวกเราต้องร่วมกันปัดกวาดเช็ดถู ซอที่สี่สุขลักษณะ สร้างบรรยากาศที่ดี
การก่อตั้งธกสในปี สองพันห้าร้อยเก้า รัฐบาลได้ออกพระราชบัญญัติธกสและแต่งตั้งนายจำเนียรสารนาถเป็นผู้จัดการคนแรกธกสเริ่มเปิด ดำเนินงานเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเก้า หลังจากนั้นในเดือนธันวาคมปีเดียวกันจึงเปิดให้บริการห้าสาขาแรกได้แก่ สาขาเชียงราย สาขาเพชรบูรณ์ สาขาพระนครศรีอยุธยา สาขาเพชรบุรี และสาขาอุดรธานี โดยเลือกจากจังหวัดที่มีจำนวนเกษตรกรที่มีหนี้สินนอกระบบเป็นจำนวนมาก ลูกค้าคนแรกของธนาคารคือนายดวงฐานะงาม ซึ่งเป็นลูกค้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ซอสุดท้ายคือสร้างนิสัยให้ติดตัวไปทำสม่ำเสมอ รวมทั้งห้าซอจำให้ได้นะเออชีวิตจะเจอแต่สิ่งดี ทำทำทำพวกเรามาทำห้าสออย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจทำวันนี้หรือว่าวันไหน
อาจารย์จำเนียร สารนาค ผู้วางรากฐานธกส อาจารย์จำเนียร สารนาค ท่านเป็นผู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการก่อตั้งธกส ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการธนาคารคนแรก รวมทั้งได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งสินเชื่อเกษตร ธกส เนื่องจากท่านได้สร้างนวัตกรรมการให้สินเชื่อโดยใช้บุคคลร่วมกลุ่มค้ำประกันเรียกว่ารับรองรับผิดอย่างมุ่งร่วมกัน Joint Liability กรณีการกู้เงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตพืชผลหลัก สำหรับกรณีการกู้เงินเพื่อวัตถุประสงค์อื่นใช้บุคคลเป็นผู้ค้ำประกัน การให้สินเชื่อข้างต้นเป็นให้การให้สินเชื่อแก่เกษตรกรรายย่อย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ไม่มีกรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นของตนเอง นอกจากนั้นในการให้สินเชื่อมีการติดตามกำกับการใช้เงินกู้อย่างใกล้ชิดเรียกว่าการให้สินเชื่อแบบกำกับแนะนำ Supervised Credit จนตลอดจนเป็นผู้ริเริ่มการให้สินเชื่อระหว่างรอการขายผลิตผล ซึ่งต่อมาได้พัฒนามาเป็นสินเชื่อระบบรับจำนำข้าวเปลือกเป็นการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ อาจารย์จำเนียร สารนาคเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ตำบลวัดพระวัดท่าพระ อำเภอบางกอกใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เป็นบุตรคนที่สี่ของรองอำมาตย์โท ขุนภักดีภูมิภาค นิ่มสารนาค และนางเจริญสารนาค มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสี่คน ห้าคน อาจารย์จำเนียรสำเร็จการศึกษาธรรมศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง รับราชการครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ในตำแหน่งเสมียนชั้นสอง กรมบัญชาการกระทรวงคลังมหาสมบัติ ปัจจุบันคือกระทรวงการคลัง และเติบโตในราชการเรื่อยมา จนได้ดำรงตำแหน่งรองอธิบดี กรมสหกรณ์พาณิชย์และธนกิจ กระทรวงพัฒนาการแห่งชาติ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้ลาออกจากราชการเพื่อมาปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้จัดการธกส เกษียณอายุในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แต่คณะกรรมการธกสมีความเห็นว่าธกสยังอยู่ในระยะก่อร่างสร้างตัวต้องการผู้จัดการที่มีความรอบรู้งานธนาคารชัดเจนงานสินเชื่อการเกษตรประกอบกับอาจารย์จำเนียรเป็นผู้มีความซื่อสัตย์อุทิศเวลาให้กับธนาคารอย่างมากคณะกรรมการธกสจึงมีมติเป็นเอกฉันท์เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ต่ออายุราชการทำงานของอาจารย์เป็นระยะระยะจนกระทั่งครบ หกสิบห้า ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด รวมเวลาทำงานที่ธกสทั้งสิ้น แปด ปี ห้า เดือน แปด วัน รวมเวลารับราชการประมาณ สามสิบเจ็ด ปี โดยที่ธกสเป็นรัฐวิสาหกิจจึงต้องอยู่ภายใต้แผนทั่วไปของรัฐวิสาหกิจระดับเงินเดือนและสวัสดิการพนักงานในธกสอย่างไม่เท่าเทียมในธนาคารพาณิชย์แต่ถึงอย่างไรธกสก็ได้พยายามจัดให้พนักงานได้รับ ในขนาดอันสมควรเท่าที่จะได้ในขั้นต้นและจะพยายามแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปอีกในด้านการปกครองธกสได้พยายามพิจารณาให้ความเป็นธรรมและความสบายใจแก่บรรดาพนักงานอย่างที่อย่างดีที่สุดที่จะเป็นได้พนักงานทุกคนเป็นพนักงานธกส ส่วนรวมและได้รับการพิจารณาจากธกสส่วนรวมด้วยมาตรฐานเดียวกันทั้งสิ้นไม่มีการแบ่งเป็นพรรคพวก อันเป็นการเดือดร้อนทางใจและแตกแยก ผู้มีความสามารถและความดีความชอบได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนและเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วตามสมควรในด้านความมั่นคงของพนักงานธกสได้ให้ความคุ้มครองและสนับสนุนอย่างเต็มที่แก่บรรดาพนักงานผู้ปฏิบัติงานด้วยความเอาใจใส่และตั้งตนไว้ชอบในกรณีถูกกล่าวหาหรือพลั้งพลาดจะได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบและเป็นธรรมไม่ปล่อยให้ผู้ใดกลั่นแกล้งและไม่ยอมให้ฝ่ายอื่นมาใช้อิทธิพลโดยมิชอบผู้ไม่มีความบกพร่องจะมีความมั่นคงในสถาบันนี้ตลอดไป ตลอดเวลาที่ธกสดำเนินงานมาพนักงานโดยส่วนรวมได้ให้ความร่วมมือแก่ธกสอย่างดีที่สุด ทั้งในด้านการงานและในด้านความประพฤติ นับได้ว่าได้ร่วมกันสร้างพื้นที่พื้นฐานอันดีงามของสถาบันให้เป็นตัวอย่างที่ดีสืบไปในภายหน้าธกสขอขอบคุณทุกท่านอย่างไรก็ดีพนักงานธนาคารมีจำนวนมากขึ้นตามลำดับในบรรดาพนักงานจำนวนมากอาจมีบางคนปฏิบัติโดยมิชอบซึ่งเป็นทางนำมาซึ่งความเสื่อมเสียสู่ธกสและพนักงานส่วนรวมธกสถือว่าเป็นหน้าที่อันสูงสุดที่จะสกัดไม่ให้มีการปฏิบัติเช่นนั้นลุกลามต่อไปเป็นอันขาด
สร้างบรรยากาศที่ดี ซอสุดท้ายคือสร้างนิสัยให้ติดตัวไปทำสม่ำเสมอ รวมทั้งห้าซอจำให้ได้นะเออ ชีวิตจะเจอแต่สิ่งดี ทำทำทำพวกเรามาทำห้าซอ อย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจ ทำวันนี้ หรือว่าวันไหน
เส้นทางแห่งกาลเวลา เส้นทางแห่งการพัฒนาธกส ก่อนมาเป็นธกส เกษตรกรเปลี่ยนวิถีหนี้สินปูนเพิ่ม จุดเริ่มต้นสินเชื่อเกษตรไทย หลังจากไทยทำสัญญาเบาริ่งเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด การค้าขายผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้น ภาคชนบทเริ่มมีความต้องการเงินทุนเพื่อขยายการผลิต เกษตรกรจึงต้องพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ ถูกเอารัดเอาเปรียบ จาก นายทุน รัฐบาลจึงได้จัดตั้งสหกรณ์ประกัน ไม่จำกัดสินใช้ขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และพัฒนาเป็นธนาคารเพื่อการสหกรณ์เพื่อสนับสนุนเงินทุนแก่สมาชิก ธกสก่อตั้งเพื่อหยุดยั้งเงินกู้นอกระบบ เนื่องจากธนาคารเพื่อการสหกรณ์ให้สินเชื่อเฉพาะผู้เป็นสมาชิกเท่านั้น รัฐบาลจึงยกเลิกธนาคารเพื่อการสหกรณ์และจัดตั้งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกสเปิดดำเนินงานเมื่อ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อช่วยเหลือด้านเงินทุนแก่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร ธกสตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง อาคารขอใกล้สี่แยกคอกวัว ราชดำเนินกลางเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ที่นี่อาคารคอกวัวจุดกำเนิดของประวัติศาสตร์ชาวธกสและช่วยเหลือเกษตรกรนับตั้งแต่ บัดนั้นเป็นต้นมา
ชีวิตจะเจอแต่สิ่งดี
บิดาของชาวสินเชื่อธกส นายจำเนียร สารนาค ผู้จัดการคนแรกหรือชาวธกสเรียกว่าอาจารย์จำเนียร ผู้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจบุกเบิกนวัตกรรมสินเชื่อเกษตรวางรากฐานให้แก่ธกสจบจนวันนี้ธกสแข็งแกร่งยั่งยืนด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ท่านเพาะไว้ ได้กลายเป็นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาเป็นที่พักพิงของเกษตรกรไทย สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทศวรรษที่หนึ่ง บุกเบิกสินเชื่อเกษตร กฎเกณฑ์ที่ชัดเจนรอบคอบรัดกุมปฏิบัติได้ อาจารย์จำเนียรได้เขียนวิธีปฏิบัติด้วยภาษาที่รัดกุมชัดเจนอ่านง่าย ปฏิบัติตามได้โดยสะดวก ส่วนเกษตรกรที่จะรับสินเชื่อต้องรวมกลุ่มกันอย่างน้อยห้าคน ขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าธกสต้องไปสอบถามข้อมูลลูกค้าทุกรายถึงบ้านและนาไร่เพื่อได้ข้อจริง ข้อมูลจริงในการทำงาน มุ่งสู่ชนบทเพื่อเกษตรกรในถิ่นทุรกันดาร การเปิดสาขานั้นธกสและธนาคารแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับหัวเมืองหลักที่สำคัญครอบคลุมทุกภาค จึงเกิดห้าสาขาแรกดังนี้ เชียงราย เพชรบูรณ์ พระนครศรีอยุธยา อุดรธานี และเพชรบุรี พนักงานรุ่นแรกเป็นกำลังสำคัญในการวางรากฐานต่างๆ ด้วยความเสียสละอดทนและฝ่าฟันอุปสรรคอย่างไม่ย่อท้อ มาค้ำประกันร่วมกลุ่ม นวัตกรรมล้ำยุคสินเชื่อเกษตร เกษตรส่วนมากไม่มีหลักทรัพย์ อาจารย์จำเนียรจึงได้คิดนวัตกรรมค้ำร่วมกลุ่ม คือเกษตรกรในกลุ่มค้ำประกันซึ่งกันและกัน ในช่วงแรกได้ให้สินเชื่อระยะสั้นเพื่อผลิตผลหลักเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในการผลิต เพื่อฝึกให้เกษตรกรมีวินัยในการใช้เงินกู้ ต่อมาเมื่อเกษตรกรเข้มแข็งขึ้น ก็เริ่มให้สินเชื่อระยะปานกลางระยะยาวเพื่อเป็นค่าลงทุนต่อไป
ก็ทำกันได้ พวกเรามาร่วมมือกัน อย่าปล่อยให้รกรุงรัง ผ่านมาผ่านไป มันดูไม่ดี หาซอช่วย
สมุดเหลืองเครื่องแสดงความเป็นผู้เชื่อถือได้ อาจารย์จำเนียรได้ดัดแปลงสมุดประจำตัวผู้ ของธนาคารเพื่อการสหกรณ์มาใช้กับธกสเป็นสมุดเล่มเล็กๆสีเหลืองเรียกว่าสมุดเหลืองเป็นสมุดจดการให้กู้และกำหนดชำระเงิน ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อลูกค้าพกสมุดเหลืองไว้ที่กระเป๋าเสื้อใครๆเห็นก็ยอมรับว่าคนนี้เป็นผู้มีเครดิตดีมีความน่าเชื่อถือมีความภาคภูมิใจของผู้พกพาเป็นอย่างยิ่งแบบขึ้นทะเบียนของนายดวง ฐานะงาม เกษตรกรลูกค้าคนแรก ของสาขาเชียงราย และของประเทศไทย ทะเบียนขายหุ้นออกหุ้นกู้ระดมทุนเพื่อพี่น้องเกษตรกรในการดำเนินงานธกสจำเป็นต้องมีเงินทุนของตนเองในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ธกสจึงออกหุ้นกู้เป็นครั้งแรกในวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ดอกเบี้ยปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ กำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งช่วยให้ธกสมีเงินไปช่วยเหลือเกษตรกร ผู้มีความเดือดร้อน ทศธกสก่อตั้ง ในระยะแรกเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบ และ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ธกสก่อตั้งเกือบทั่วประเทศ รวมธกสสาขาณปัจจุบัน
กวาดเช็ดถูซอที่สี่สุขลักษณะ สร้างบรรยากาศที่ดี ซอสุดท้ายคือสร้างนิสัยให้ติดตัวไปทำสม่ำเสมอ รวมทั้งห้าซอจำให้ได้นะเออ ชีวิตจะเจอแต่สิ่งดี ทำทำทำพวกเรามาทำห้าซอ อย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจ ทำวันนี้หรือว่าวันไหน ก็ทำกันได้ ลองดูลองดู อย่าปล่อยให้รกรุงรัง ผ่านมาผ่านไป มันดูไม่ดี หาซอช่วยได้ทุกที เอาลองดูสิ ลองดูลองดู ซอที่หนึ่งคือร่วมกันสะสาง สิ่งของไม่ต้องการก็โยนทิ้งไป ซอที่สองคือซอสะดวก จัดของให้เป็นพวกสะดวกดูดี ซอที่สามคือซอสะอาด พวกเราต้องร่วมกันปัดกวาดเช็ดถู ซอที่สี่สุขลักษณะ
งานสินเชื่อในอดีต ก่อนที่จะรับสมัครลูกค้า พนักงานจะต้องออกไปประชุมกับเกษตรกรเพื่อสร้างความเข้าใจและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ว่าธนาคารจะช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรได้บ้าง หลังจากนั้นจึงนัดประชุมครั้งที่หนึ่งเพื่อจัดตั้งกลุ่มและออกไปสอบสวนรายการ ขอขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าถึงบ้านและนาไร่ของลูกค้าเพื่อเก็บข้อมูลรายละเอียดในครัวเรือนเกษตรกรรวมทั้งประเมินความเป็นไปได้ในการกู้เงินขั้นตอนการสอบสวนรายการขอขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าถึงบ้านและนาไร่นี้ผู้จัดการธนาคารได้กำชับให้พนักงานต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดหากละเลยจะถูกลงโทษถึงขั้นพ้นสภาพการเป็นพนักงานการดำเนินงานดังกล่าวเพื่อให้พนักงานได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่สภาพภายในครัวเรือนของเกษตรกรซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจถึงวิถีชีวิตเกษตรกรอย่างแท้จริงในแง่ของเกษตรกรจะเกิดความเชื่อมั่นความไว้วางใจรวมทั้งความศรัทธาต่อธนาคารซึ่งเป็นผลดีต่อการดำเนินงานในเวลาต่อมาหลังจากนั้นจึงประชุมครั้งที่สองเพื่อจะทำสัญญากู้เงินเมื่อพนักงานกลับมาที่สาขาต้องเตรียมเอกสารการจ่ายเงินกู้และให้ลูกค้ามารับเงินต่อจากมาต่อมาหลังจากลูกค้ารับเงินไปแล้วระยะหนึ่งจะมีการติดตามการใช้เงินกู้เมื่อใกล้ถึงระยะเวลาการชำระหนี้ธนาคารจะออกหนังสือเตือนให้ลูกค้าทราบ